มมาาาไดด้่่่่งีีียววลกนนนุถ้าเป็นไปได้ดไปปะนะตกลงพร้อ Blog, no มใจกันนะซื้อค่ายเป็นเงินบ้านเงินเดลาร์เลยพวกเจ้า เนาะพอบาเขาไปซื้อสินค้าหมาก็เป็นเงินบาทนี่ซื้อค่ายเป็นเงินบาทเลยแบบนี้น่าจะดีกว่าเห้นใจอยู่ได้วอาเล่องเลทเงินเนาะก็โอ้ยซาถุดเป็นแต่บุญกับกรรมเนาะตอนนั้นค่อยมีเงินกิฟต์นะค่อยเอาฝากไว้ในลาวประมาณสาห้าตือสาห้าตือวกเก่า แล้ว่าเงินละเพอ่เงินละเล็ดเงินละสุ่มขึ้นสุ่มขึ้นสุ่มคุณนก็จนหุ่นโบได้ยูโบเป็นมาไลไป็นเงินบาทยู่บซื้อก็เสียเงินไปทิมๆมละลาซ้ำสิป่ายล้านบาทกเก่าแล้วพนันลาโค้งสุดท้ายเนาะเงินประมาณห้าป่ายหรือหกป่ายนี่แหละเริ่มหกซุ่มซุ่มหกป่ายแล้วคอยว่าโอ้โบเป็นตีนคอยตัดสินใจเทเงินกีบออกหมดเอามาเป็นเงินบาทหมดเลยแล้วก็ออกมาซื้อซับสินอาออกมาสร้างหมดเนาะ คันแมนฮอตมือนีนะค่อยยังเทื่อเงินกีบไปอยู่นะหมดเลยเงินนะเจ็บกว่าเนาะตายแท้ๆถ้าเป็นแต่บุญละเออบ่เป็นนี่เป็นสิ้นเป็นตะบุญละเออทันเทออกรเลือเท่าได้ก็เท่านั้นเอาไปซื้อเป็นรัพย์สิ้นหมดเอาไปสร้างเฮ็ดห่านอาหารเหิือนผักหงหัมเฮ็ดอันนั้นหมดเลยฮค่นะคันแมนเก็บไว้ฮอตมือนีในตายแท้ๆก็ยังเลือกมีอยู่นหนึ่งเงินกีบนะเออกระยามันเยอะ เอาสรุปแล้วเอาไปเอามาแล้วมันอีกเกินเจ็ดซุ้ซมๆอ้งนี้เป็นหนึ่งพันพอดีโมเมนเจ็ดร้อยปลาอีกที 1, ละอีเป็นหนึ่งพันละกันสีเป็นเราได้พวกเจ้าลองคืดด้สิบุไดวานคือจียาทิมนีวะนั่น่ะโอ้ตายตายตายถ้าเป็นไปได้น,นะตกลงพร้อมใจกันนะซื้อค่ายเป็นเงินบาทเงินดอลลราเลยพวกเจ้าเนาะพอบาเขาไปซื้อสินค้ามาก็เป็นเงินบาทนี่ คือค่ายเป็นเงินบาทเลยแบบนี้่่าจะดีกว่าเห้นใจอยู่ได้ตัวเองก็เจ็บเติบไข่แต่ว่าพัวบอดาบัซัำบ,บ,บัวเติมเนาะเหดเองเจ็บเองสะอ่อนดอกเงินหลาว <c oughs> เป็นบนเหียนเท้าตายเลยยาเด็ดขาดยาเด็ดขาดท่านะ <c oughs> เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเบาตัวแมงวัน <c oughs> <c oughs> เอาเอาไปใส่ไปใจใ่ายให้มันหมดเลยเงินกีบนะ